ร่วมจัดไปโดยยามาฮ่า
ก็อย่างแรกนะคะก็ต้องรีบนอนค่ะพยายามนอนก่อน4 ทุ่มแล้วก็เมื่อตื่นเช้ามาจะรู้สึกแบบโอ้โหสดชื่นมากๆตื่นเช้ามาก็ทานขนมปังนะคะปกติเลยขนมปังโยเกิร์ตแล้วก็เที่ยงก็ทานข้าวกล่องที่เขาเตรียมให้ที่งานก็ทานปกติแต่ว่าทานเนื้อน้อยลงหน่อยท้องจะได้ไม่อืดมากเวลาใส่ชุดจะได้ไม่รู้สึกแน่นมาก แล้วก็ก่อนเดินวิวทานอะไรใช่ไหมคะ ของหวานของหวานของหวานค่ะเพราะเวลาทานรู้สึกแบบว่า alert มากๆไม่ว่าจะเป็นวันนั้นเตรียมไปก็จะเป็นพวกนมชาเขียวแล้วก็ขนมปังทานรู้สึกแบบตื่นเต้นแล้วก็ alert ค่ะ อย่างแรกนะคะก็ต้อง เรื่องใจตัวเองก็ต้องรู้สึกมั่นใจก่อนแล้วก็ด้วยความที่เราชอบออกกำลังกายอยู่แล้วก็ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อม เพื่อให้หุ่น firm ใส่ชุดออกมาจะได้ดูสวยแล้วก็ดูดีค่ะ เคล็ดลับวิวคิดว่าแต่ละคนมีความมั่นใจไม่เหมือนกันอย่างตัววิวเนี่ยในสมองเลยก่อนเดินจะคิดว่าทำยังไงเดินให้ดีที่สุดสวยที่สุดแล้วก็ให้เขาเก็บภาพได้ออกมาได้ดูดีที่สุดวิวเป็นคนเดินแบบที่เดินแบบแล้วดูแข็งแรงค่ะคุณผู้ชมคืออาจจะเดินแล้วก็ไม่ได้ดูเหมือนแบบผู้หญิงมากเกินไปเหมือนประมาณว่ามีเอกลักษณ์ของแต่ละคนที่แตกต่างกันไปแล้วก็หยิบจุดตรงนั้นจุดเด่นของเราออกมาแล้วก็แสดงออกมาในเวลาเดินค่ะ โอ้ต่างกันมากค่ะถ้าพูดถึงทีมชาติก็ต้อง เวลาเดินเข้าสนามเราต้องดูมั่นใจดูมุ่งมั่นดูแข็งแกร่งตอนนั้นวิวจะไม่ยิ้มมากจะให้ดูแบบดูข่มขู่ผู้ต่อสู้หน่อยแต่ถ้าเกิดเป็นนางงามเวลาเดินเราต้องมีความอ่อนหวานอยู่ในตัวเวลาเดินต้องมีการทิ้งสะโพกยิ้มออกมาเหมือนนางงามยิ้มแบบโอ้โหฉันรู้สึกมีความสุขมากเวลาเดินออกมายิ้มหัวเราะแล้วก็เดินแบบมีแบบการบิดตัวเอี้ยวตัวเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นทีมชาติก็คือจะต้องเดินแบบแข็งแรงแต่นางงามต้องมีความอ่อนหวานอ่อนโยนอ่อนช้อยเวลาเดินค่ะ วันนั้นก็จริงค่ะเพราะปกติแล้วคำว่านางงามคนก็จะต้องคิดว่า ต้องใส่ชุดราตรีที่เป็นราตรียาวหรือราตรีสั้นที่รัดรูป แต่วันนั้นก็คือวิวแหวกแนวไปเลยจะเป็นชุดแนวแฟชั่นเป็นของน้องโชนปุยเปียนะคะ เป็นเด็กไทยที่ไปเรียนจบจากเมืองนอกมา แล้ววิวคิดว่าเด็กไทยเขาเก่งค่ะ แล้ววันนั้นวิวก็อยากใส่ชุดที่เหมือนประมาณว่าบางคนจำกัดความว่าต้องใส่ชุดราตรี แต่วิวอยากเปลี่ยน คิดว่านางงามใส่ชุดอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกมั่นใจแล้วก็อยากจะใส่อยากให้คนได้เห็นวันนั้นก็ใส่บูทสีแดงไปแล้วรู้สึกว่ามีคนทักเยอะมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆเพื่อนๆวงการนางงามเขาบอกเฮ้ยเท่แล้วก็รู้สึกว่าเป็นตัวเราดี แต่ละคนมั่นใจไม่เหมือนกัน ใครมั่นใจอะไรก็ใส่ชุดนั้นออกมา แต่วันนั้นวิวมั่นใจในชุดนั้นก็ใส่ออกมาเลย แล้วก็รู้สึกเฮ้ยมันเท่ดีค่ะ